ยืนยันจากทางการ หนึ่ง เมษาไม่ต้องตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ก่อนขึ้นเครื่อง แต่ชาวต่างชาติบ่นระงม เมื่อไหร่จะออกราชกิจจานุเบกษามา confirm ทางการของออฟนี่คือ Facebook อันนี้นะครับ พี อาร์ Thai Government จริงๆข้อมูลนี้มีมาตั้งแต่ ยี่สิบหก มีนาแล้วนะครับ ก็เพิ่งเห็นก็คือเป็นรูปภาพนะครับ ไม่ใช่เป็นการมติที่ประชุมหรือว่าเป็นราชกิจจานุเบกษามา confirm แต่ว่าเป็นรูปภาพอีกรอบหนึ่งเพราะว่าออกมาตอน ยี่สิบหก มีนา ทั้งทั้งที่เขาประชุม สิบแปด มีนา แสดงว่าน่าจะ confirm แล้วเรื่องการไม่ต้องตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ก่อนขึ้นเครื่องที่ของเดิมของเดิมนะครับ ย้ำว่าให้ตรวจได้ไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเป็นแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ ฉะนั้นตั้งแต่ หนึ่ง เมษายนไม่ต้องตรวจ ย้ำจากรูปภาพนี้ เดี๋ยวจะลงลิงก์อันนี้ไว้ใต้วิดีโอนะครับ ที่ออฟเรียกว่าทางการก็เพราะว่าอันนี้คือหน่วยงานไงใช่ไหมแต่ว่าที่ออฟเรียกคนจัดการประเทศเนี่ยคือกลุ่มคนที่ชอบออกกฎสร้างความวุ่นวาย ฉะนั้นกลุ่มคนเนี่ยจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปได้อยู่แล้ว ที่เป็นคนจัดการประเทศ แต่ว่าทางการก็คือยังไงก็ต้องอยู่ อาจจะเปลี่ยนคนบริหารหรือยังไง แต่ว่าใช้คำว่าทางการก็คือยังไงก็ต้องอยู่ อันนี้รูปภาพจากใน Facebook นะครับ ก็คืออัปเดตนะครับ เงื่อนไขในการเข้าประเทศ หนึ่ง เมษายน สองสอง ก็คือเริ่มบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน จากคำพูดตัวสีฟ้านะครับ ตั้งแต่ หนึ่ง เมษายน ปี สองพันยี่สิบสอง นักเดินทางจากทุกแคมเปญ ทั้ง Test and Go ทั้ง Sandbox ทั้งกักตัว Alternative Quarantine ไม่ต้องตรวจก่อนเดินทาง ที่ว่าต้องตรวจเป็น อาร์ ที พี ซี อาร์ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนเดินทางเนี่ยไม่ต้องตรวจครับ ฉะนั้นทางการไทยก็คือ confirm แล้ว วงเล็บถึงจะยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าราชกิจจานุเบกษายังไม่ออกมาก็ตาม แต่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการออกมาอีกรอบหนึ่งตอนที่ใกล้วันมากพอสมควร ระบบการลงทะเบียนก็ยังคงเหมือนเดิมก็คือเป็น Thailand Pass แต่ว่ามีข้อต่างนิดนึง ถ้าเกิดเข้าทางอากาศกับทางบกเนี่ยใช้ Thailand Pass แล้วก็หลังจากที่เข้าไทยมาแล้วใช้หมอชนะ อ่า มีคนบอกว่าถ้าใช้โทรศัพท์ของต่างประเทศจะลงหมอชนะไม่ผ่าน ไม่รู้จริงหรือเปล่า แต่ถ้าเอาโทรศัพท์ของญาติในไทยมาลง เออ ได้ งงไหม แล้วก็อันนี้บอกทำไมไม่รู้ ก็คือผู้ประกอบการหรือโรงพยาบาลหรือเอเย่นอื่นๆ ก็ใช้ระบบคอสเต้และระบบชา คือจะมีระบบให้กับทุกฝ่าย แต่ว่าที่ข้อต่างของออฟก็คือถ้าเข้าทางทะเลกลับยังใช้ระบบเก่าอยู่ คือ ซี โอ อี Certificate of Entry แล้วก็ใช้หมอชนะหลังจากเข้ามาเหมือนกัน ทำไมจึงต้องมีการแยก เพราะว่าเราได้คำตอบในบรรทัดสุดท้ายนะครับ เพราะระบบลำเอียงนี้ คนที่เข้าทางอากาศและทางบกยังคงต้องจองโรงแรม หนึ่ง คืน แล้วก็ตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ วันที่ หนึ่ง หมายถึงหลังจากเข้าไทย แล้วก็ตรวจ เอ ที เค ด้วยตัวเองในวันที่ ห้า แต่ว่าคนที่เข้าทางทะเลไม่ต้องจองนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าอยู่บนเรืออยู่แล้วหรือเปล่าไม่รู้ ก็คือแค่ตรวจเฉยๆไปตรวจตามที่จองไว้ แล้วก็กลับมาอยู่บนเรือละมั้ง แต่เคยได้ยินจากข่าวหนึ่งนะครับ คนเข้าทางเรือเนี่ยสามารถขอการอนุมัติได้จากที่ port ที่ท่าเรือได้ทันที ไม่ต้องมารอแบบ Thailand Pass ให้วุ่นวายใจหลายวันเหมือนกับคนเข้าทางอากาศกับทางบก ทางเรือนี่คือไม่ใช่คนธรรมดาแน่นอน ซึ่งต้องเป็นระดับเศรษฐีทั้งนั้นเลยนะครับ เดาเอา ไม่ใช่ล่องเรือธรรมดามาจากประเทศข้างเคียง แล้วก็ไม่ต้องขอหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ น่าจะเป็นระดับเศรษฐีนั่นแหละ เอ่อ แล้วก็คนที่จะเข้าแบบ Test and Go ก็จะต้องมีการฉีดวัคซีนครบถ้วน อย่างน้อย สิบสี่ วันก่อนเครื่องบินออกหรือก่อนออกเดินทาง ก็คือไม่นับวันฉีด แล้วก็การตรวจโควิดก่อนเดินทาง ณ วันที่พูดยังต้องตรวจอยู่แต่ตั้งแต่ หนึ่ง เมษายน ย้ำว่าตั้งแต่ หนึ่ง เมษายน นี่ไง อาร์ ที พี ซี อาร์ test is not required ก็คือไม่ต้องตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ตั้งแต่ หนึ่ง เมษายน นี่ไง ตัวข้างบนเนี้ย first April ย้ำ แล้วก็การจองโรงแรมที่พูดไปก็คือจะต้องจองเป็นแบบ เอ คิว หรือชา Extra Plus หนึ่ง คืน ที่รวมค่าตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ในวันที่ หนึ่ง แล้วก็ไอ้เรื่องตรวจ เอ ที เค เนี่ยจะระบุหรือไม่ระบุก็ได้แล้วแต่ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆจองผ่าน Agoda นะครับ เรามีรวบรวมไว้ที่ gonoguide dot com slash hotel ในใบจอง Agoda เนี่ยก็ได้มีระบุเรื่องของ เอ ที เค มาด้วยอยู่แล้ว ที่เหลือก็คือเรามาอ่านความคิดเห็นของชาวต่างชาติกันบ้างนะครับ ใน Facebook อันนี้แหละ ที่ประกาศอันนี้แหละ ไม่ใช่เฉพาะคนไทยที่จะเข้าประเทศที่บ่นนะ พอนึกย้อนกลับไปแล้วเนี่ย คือคือทั้งหมดเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แต่ว่าเอาแค่แปลเป็นภาษาไทย เอ่อ นึกย้อนกลับไปแล้วเนี่ย ก็รู้สึกได้เลยว่าความเสื่อมโทรมของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของไทยเนี่ยมันล้าหลังแค่ไหน แล้วก็จากการประกาศที่ไม่เคลียร์นะครับ เพราะว่าประกาศมาแค่สั้นๆเท่านั้น อ่า จริงๆ คือประกาศให้สั้นๆดูง่ายก็ถูกแล้ว แต่ควรจะมีรายละเอียดที่รัดกุมเนี่ยอยู่ข้างล่าง ก็คือข้างบนเป็นการประกาศสรุป แล้วก็รายละเอียดที่รัดกุมอยู่ข้างล่าง แต่ไม่ ก็คือเอาแค่แบบง่ายๆ <laughs> ทีนั้นเขาก็เลยมีถามว่า แล้วจะทำยังไงสำหรับเด็กอายุน้อยกว่า สิบสอง ที่ไม่ได้ฉีดวัคซีน แล้วพวกเขาหมายถึงเด็กอายุน้อยกว่า สิบสอง เนี่ยยังต้องตรวจโควิดก่อนเดินทางหลังจาก หนึ่ง เมษายนไหม ครับ ในเมื่อเขาไม่ตอบเราก็ตอบแทนเลย ก็คือ <laughs> โพสต์มาสองวันแล้วนะ ยังไม่มีการมาตอบนะ เออ ก็เด็กอายุน้อยกว่า สิบสอง เนี่ย คือ ศูนย์ถึงสิบเอ็ด ปีเนี่ย ก็ไม่ต้องฉีดวัคซีนอยู่แล้ว ถ้ามาพร้อมกับผู้ปกครองนะครับ ได้รับยกเว้นเฉพาะกลุ่มนี้ ศูนย์ถึงสิบเอ็ด แต่ถ้าเรื่องตรวจโควิดก่อนเดินทางเนี่ย ยกเว้นให้ทุกกลุ่มทุกคนอยู่แล้ว ฉะนั้นเด็กก็ยกเว้นตรวจก่อนเดินทางด้วยเช่นเดียวกัน แต่ต้องมีการตรวจหลังเข้า โดยตามกฎเดิมคือถ้าอายุ ศูนย์ถึงห้า ขวบให้ตรวจทางน้ำลายหลังเข้ามา นี่มีคนถามจนได้ เออ แล้วใครรู้บ้างว่าไอ้เรื่องการยกเลิกตรวจก่อนเดินทางเนี่ย ตั้งแต่ หนึ่ง เมษายนเนี่ยได้ลงตีพิมพ์ใน The Royal Gazette หรือยัง ก็คือราชกิจจานุเบกษาหรือยัง ก็ยังนะครับ เพราะว่าก็ตามดูทุกวัน เมื่อไหร่มันจะ เอ้ย เมื่อไหร่เขาจะประกาศนะครับ จะประกาศ สามสิบเอ็ด มีนาเลยหรือยังไง ทำไมทุกคนจะต้องมารอทั้งทั้งที่มีการประกาศ confirm แบบนี้ก็เพราะว่าคำพูดของคนบริหารประเทศชุดนี้ไม่น่าเชื่อถือ ต่อให้มาลงทางเอ่อ Facebook ของทางการแบบนี้แล้วก็ยังไม่น่าเชื่อถือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะพลิกไปพลิกมาได้เพราะเคยทำมาหลายรอบฉะนั้นก็ต้องการตรงนี้ถึงราชกิจจานุเบกษาออกมาก็ยังไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็คงประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ มีคนเดาว่าสงสัยจะประกาศหนึ่งเมษา โอ้ยังคงล้าหลังกว่าประเทศอื่นในเอเชียเฮ้ยทำไมผมพูดเหมือนคนไทยเลยนะ เมื่อไหร่ประเทศไทยจะเปิดโดยไม่ต้องกักตัวสักทีเนี่ย แสดงให้เห็นว่าแม้แต่หนึ่งคืนเขาก็ไม่อยากนะครับ คือความยากความยุ่งไม่ใช่ความยากหรอกความยุ่งมันก็อยู่ที่ยังไงก็ต้องจองต่อให้เป็นหนึ่งคืนก็ตามถูกไหมเออยังไงก็ต้องจองแล้วก็มันไม่ใช่จองโรงแรมแบบโรงแรมทั่วๆไปนี่อันนั้นน่ะง่ายอยู่แล้วแต่นี่คือถ้าไม่ได้รู้รู้จัก Agoda ที่ให้จองโรงแรมไอ้ Test and Go ได้เนี่ยก็ไม่รู้ไปหาจากที่ไหนนะอาจจะหาแกะได้จากของสถานทูตแต่ว่ามันก็ยุ่งๆอยู่อะ การฉีดวัคซีนครบเนี่ยต้องรวมการฉีด booster ด้วยไหม ไม่ต้องนะครับตอนนี้เขายังไม่มีกฎเรื่องนี้ก็แปลกดี แปลกดีล้าหลังจริงๆด้วยแม้กระทั่งเรื่องพวกนี้คือไม่ได้บอกว่าทุกคนจะต้องฉีด booster ถึงจะเข้าไทยได้แต่แค่ว่าน่าจะมีการยกเว้นพิเศษให้กับคนฉีด booster อย่างเช่นอันนี้ยกเว้นการตรวจก่อนเดินทางใช่ไหมถ้าคนฉีด booster ก็ไม่ต้องจองโรงแรมแล้วก็ไม่ต้องตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ วันแรกไง ควรจะยกเว้นแบบนี้แต่ก็ไม่มีคนถามว่าตอนนี้มันปลอดภัยหรือเปล่าที่จะเดินทางไปประเทศไทย <laughs> มีคนบอกว่า not yet <laughs> ไม่ไม่ไม่ปลอดภัยแต่ก็มีคนบอกว่าปลอดภัยอยู่อยู่นะแต่ว่าออฟพูดของออฟเองนะปลอดภัย และไม่ปลอดภัย <laughs> สองอย่างคู่กันปลอดภัยก็คือสำหรับถ้าเกิดคุณได้ตรวจเข้ามาวันแรกแล้วตรวจผลเป็นลบแล้วอันนั้นคือคุณรอดวงเล็บมาคนเดียวหรือมาหลายคนถ้าคุณตรวจเป็นลบแล้วต้องดูว่าคนข้างๆที่มาด้วยกันตรวจเป็นลบด้วยเหมือนกันไหมถ้าเป็นลบครบทุกคนเป็นลบกันหมดก็รอดแต่ถ้าเกิดเป็นบวกอันนี้แหละไม่ปลอดภัย ก็สรุปได้ว่าไทยแลนด์จะปลอดภัยถ้าคุณเข้าไทยแล้วตรวจโควิด อาร์ ที พี ซี อาร์ ในวันแรกผลเป็นลบ ทุกคนด้วยอ่ากรณีที่มาหลายคน อ่าก็มีคนมาให้ทัศนะนะครับอย่างที่เรารู้กันก็คือการเข้าไทยแล้วเนี่ยแล้วต้องตรวจเจอเป็นบวกเนี่ยคือมันเป็นหนทางที่ไม่ดีที่จะเริ่มต้น holiday ของคุณฉะนั้นควรจะยกเลิกการตรวจขาเข้าแล้วก็การที่จะต้องจองโรงแรมแสนแพงที่ต้องรวมค่าตรวจเนี่ยเอ่อการตรวจก่อนเดินทางเนี่ยโอเคสำหรับฉัน ก็อย่างที่เคยบอกนะครับถ้าเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งระหว่างตรวจก่อนเดินทางกับตรวจหลังเข้าเนี่ยเอ่อคนจัดการประเทศนี้จะต้องเลือกที่จะยกเลิกตรวจก่อนเดินทางอยู่แล้วเพราะว่าเขายังได้ผลประโยชน์อยู่ สำหรับการมีการตรวจหลังเข้า แล้วมันก็โอเคกว่าด้วยนะสำหรับคนในประเทศที่จะออกไปเที่ยวนะครับ หมายถึงว่าคนที่จะไปเที่ยวระยะสั้นไม่กี่วันที่อยู่ไทยแล้วจะออกไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยการเลิกตรวจก่อนเดินทางเนี่ย ก่อนเดินทางกลับประเทศตัวเองเนี่ยคือมันเป็นอะไรที่โอเคกว่าก็เลยกลายเป็นว่าต้องเลือกไก่กับไข่จะเอาอันไหน เลือกรายได้เข้าประเทศก็ต้องเลิกตรวจหลังเข้าแต่ยังตรวจก่อนเดินทางอยู่ <laughs> ก็ต้องยอมรับว่าการวิ่งหาที่ตรวจก่อนกลับขึ้นเครื่องบินเนี่ย มันเป็นอะไรที่ลำบากจริงๆสำหรับคนที่มาเที่ยวแค่ระยะสั้น ก็ต้องเลือกกันไปแล้วกันนะครับจริงๆเลิกหมดอ่ะดีที่สุดอยู่แล้วเลิกทั้งตรวจก่อนเดินทางแล้วก็หลังเข้าอ่ะดีสุด นี่ครับสุดท้ายนะคำถามยอดฮิตมากในช่วงนี้ พอดีจะเดินทางนี่โพสต์เป็นภาษาไทยนะแต่ว่าชาวต่างชาติมาตอบเป็นภาษาอังกฤษแสดงว่ารู้จักคนไทยอยู่แล้วเลยอ่านภาษาไทยได้หรือเปล่าพอดีจะเดินทางกลับไทยถึงไทยนะครับไม่ใช่ออกเดินทางนะถึงไทยเครื่องบินถึงไทย หนึ่งเมษายนบ่ายโมงห้านาทีไม่แน่ใจว่าต้องตรวจ พี ซี อาร์ ก่อนบินไหมครับ บินออกจากอ้อมีบอกวันบินบินออกจากอัมสเตอร์ดัมสามสิบเอ็ดมีนาตอนสี่โมงเย็น และต่อเครื่องที่โดฮาหนึ่งเมษายน ตีสอง ต่อเครื่องไม่เกี่ยวเกี่ยวแค่ว่าบินสามสิบเอ็ดมีนาก็เลยยังคงต้องตรวจก่อนเดินทางอยู่ นะเพราะว่ามาตรการมันเริ่มใช้หนึ่งเมษายนฉะนั้นจะต้องขึ้นเครื่องบินจากต้นทางหนึ่งเมษายนเท่านั้นขึ้นตอนเที่ยงคืนห้านาทีก็นับเป็นหนึ่งเมษายนถูกไหม ฉะนั้นสรุปว่าคนนี้บินออกจากอัมสเตอร์ดัมเอ่อตอนสามสิบเอ็ดมีนา แล้วถึงไทยหนึ่งเมษายนก็เลยยังต้องตรวจอยู่ ครับก็มาดูกันนะครับว่าสุดท้ายราชกิจจานุเบกษาจะออกวันไหนเอ่อณวันที่ออฟพูดนี้คือยี่สิบแปดมีนานะครับฉะนั้นหลังจากที่วิดีโอนี้ออกเนี่ยราชกิจจานุเบกษาอาจจะออกก็ได้ใครจะไปรู้นะเราก็พูดกันไว้ก่อนหรือไม่แน่เขาอาจจะออกสักสามสิบเอ็ดมีนาเลยก็ได้เออเป็นรอบที่ออกช้าที่สุดแล้วเนี่ยปกติเวลานี้จะต้องออกได้แล้วนะนะครับแล้วทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ